สวัสดีครับก็จะมาสอนแก้ปัญหาของ Stardew Valley นะครับ mod ของตัว UI Info Suite นะครับที่ว่ามันขึ้นว่า UI Info Suite 2.0 because it's no longer compatible นะครับ คือมันจะใช้ไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้นะครับ ก็เข้ามาโหลดอันนี้ เข้ามาเปลี่ยนอันนั่นแหละ แล้วก็วิธีดาวน์โหลดนะครับเขาจะบอกว่า อย่าไปกดตรงเขียวดาวน์โหลดตรงนี้นะครับอย่าไปกดให้เข้ามาตรงเนี้ยเข้ามาตรงนี้ปุ๊บทำตามผมนะครับ กดตรงนี้นะครับ ติ๊กหนึ่งที นะครับก็จะขึ้นจิ้มมาแล้ว เดี๋ยวดาวน์โหลดให้อีกรอบหนึ่ง กดดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ทุกคู่ คลิกเข้ามาครับเดี๋ยวจะแตกไฟล์เอาก็ได้นะไปแตกไฟล์กันเองก็ได้ ตามสบายแล้วก็เข้าไปตรงไฟล์ mod ที่เราเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ได้ไหนก็เข้าได้นั้น เสร็จแล้วก็ลบตัวเก่าทิ้งนะครับเป็น UI info 02เอาเลยเดี๋ยวลบมาใหม่ทิ้งกันด้วย รันเกมอยู่ไม่เป็นไร ปิดแม่งเลยไอ้สัตว์ไป เอาเฮ้ย นะครับปิดไปแล้ว ก็ ลบตัวนี้ออกนะครับ ไฟล์จะชื่อ UI info 02นะครับคลิกเข้าไปก็จะมี asset นะครับจะมี asset แล้วก็มีเนี่ย level up license กับ level up ให้ไม่เหมือนกับตัวเก่า ตัวเก่าจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ จะต่างกัน แต่ว่าแก้อะไรไปก็ไม่รู้ครับก็มาสอนวิธี <laughs> ครับแค่นี้ก็ได้ละ อย่าลองรันเกมดู มาแล้วนะครับ ครับแค่นี้ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ มาแล้ว ก็ตามสะดวกเลยครับใช้ได้แล้วดูอีกรอบก็ได้หมดแป๊บนึง ก็เนี่ยครับไม่มีอะไรขึ้น error นะครับ อันนี้เป็นของผมเอง ไม่เกี่ยวกัน ก็ไม่มีอะไรขึ้น error แล้วนะครับสมบูรณ์แบบทุกอย่าง รอโหลดแป๊บนึง แบบนี้แหละ เข้าไปเช็คดูได้นะครับ สักครู่ แล้วก็เรียบร้อยเข้ามาแล้วเนี่ยขึ้นแล้วตามสบายเมนูวันนี้ แคลนเบอร์รี่ก็ใช้ได้ปกติฮะ นะครับใช้ได้ปกติเลย ก็รถพ่อค้าเล่ถึงเหมืองโชคดีนิดหน่อยก็ปกติ อันนี้ก็เป็นปกติ What the fuck จะได้ปกตินะครับ แล้วก็แก้ปัญหาเป็นไอ้นี้แล้วด้วย แต่ตอนก่อนที่ผมเคยเล่นคือ มันต้องปรับนี่ก็ปกติแล้วนะครับ รู้สึกงงค่าตัวเองเลยนะ ใช้ได้ปกติเลย เท่านี้ครับ ไม่มีอะไรแล้ว ปกติเลย แต่มูลค่าจริงนะครับเนี่ย UI Info Suite 2 เวอร์ชัน 2.2.0 นะครับ ไม่รู้เป็นนักพัฒนาเดียวกันหรือเปล่า ถ้าพัฒนาเดียวกันก็คง เดี๋ยวสักพักก็คงลง Nexus แต่เดี๋ยวไปเอาใน GitHub ของผมกันก็ได้นะครับ โอเคก็จบครับ ไม่มีอะไรแล้ว ปิด บาย